สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้แนวทางหวยลาวนะครับวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า สูตรด้วยกันนะครับ เด่นบนเด่นล่าง เด่นบนล่าง สองตัวบนล่าง แล้วก็สามตัวโต๊ด ผลงวดก่อนนะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน บนออก หกหนึ่งศูนย์ ล่าง ศูนย์หก สูตรที่ให้ไว้นะครับ เข้ามาสูตรเดียวนะครับ เป็นเด่นล่างนะครับ เลขหก เลขหกนะครับ เข้าหลักหน่วยล่าง ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติ ของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนกันเลยครับ ตอนนี้ทางช่องของเรานะครับ มีกลุ่ม ไลน์ แล้วนะครับ แอดกันมานะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด สูตรเด็ดเพื่อนบ้านนะครับ ใครชอบสูตรนะครับ ชอบตัวเลขมาคุยกันได้นะครับ เข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เรื่องวันที่เด่นบนนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ทุกสูตรจะเป็นสูตรใหม่นะครับ หลังจากสามงวดนะครับ เข้ามาเฉพาะเลขเด่นนะครับ มาเซตกันใหม่นะครับสำหรับหวยลาว เด่นบนสูตรนี้นะครับ ถูกต่อเนื่องมาแล้ว สิบห้า งวด สูตรที่เราใช้ก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง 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 บวกหนึ่ง บวกหก บวกหนึ่ง มาดูสถิติกันครับ เข้าหลักไหนกันบ้างนะครับ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ เด่นบน ได้เลขห้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขสอง เด่นล่าง เข้ามาแล้วสิบงวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกสามบวกห้าบวกหนึ่ง เด่นล่าง ได้เลขเจ็ดเลขสองแล้วก็เลขสาม เด่นบนล่าง เข้ามาแล้วสิบเก้างวดนะครับ หลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบนบวกสิบบนบวกสิบล่าง บวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกหนึ่ง เด่นบนล่างนะครับก็จะได้เลขศูนย์เลขเจ็ดแล้วก็เลขแปด สรุปเลขเด่นนะครับเด่นบน ห้า หนึ่ง สอง เด่นล่าง เจ็ด สอง สาม เด่นบนล่าง ศูนย์ เจ็ด แปด เด่นบนนะครับคัดให้เหลือสองตัวนะครับ ก็จะเป็นเลขห้า นะครับเลขหนึ่งกับเลขสองนะไม่ใช่เลขห้า คัดเหลือสองตัวเป็นเลขหนึ่งกับเลขสองแล้วก็จะใช้เลขสองนะครับจัดชุดวัดใจ สายวิ่งสายลูดของสองตัวบน เด่นล่างเหมือนกันนะครับคัดเหลือสองตัวเลขเจ็ดกับเลขสอง ใช้เลขเจ็ดนะครับจัดชุดวัดใจสายวิ่งสายลูดของ สองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สองงวดนะครับสูตรนี้ สิบล่างบวกสิบล่างบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด นำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจนะครับของสองตัวบน ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า แล้วก็สอง ห้า กันเบิ้ลนะครับ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ชุดเด่นนะครับจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ชุดเจาะนะครับ ไปรับที่ไลน์ได้นะครับที่กลุ่มไลน์ของเรา แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ก็จะเป็นสองตัวบนสองตัวล่างนะครับสามตัวโต๊ด อย่างละสามชุดนะครับ อย่าลืมนะครับไปรับในกลุ่มไลน์ของเรานะครับ แอท แซด ดี แปดแปด สองตัวล่าง ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด สอง สาม แล้วก็สาม เจ็ด เจ็ดชุดด้วยกันนะครับ การเบิ้ลสองตัวล่างก็จะเป็น เจ็ด เจ็ด สอง สอง สาม สาม ชุดเด่น ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง หก แล้วก็สอง แปด ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สองงวดนะครับสูตรนี้ที่เข้ามา สูตรก็คือหน่วยบนบวกสิบล่าง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เด่นสามตัวบน หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก นำทั้งห้าเลขมาพิมพ์กันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง ห้า หก สอง สี่ ห้า สอง สี่ หก สอง ห้า หก และสี่ ห้า หก สิบชุดด้วยกันนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามกันไว้ได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีสองคลิปนะครับสำหรับหวยลาว ในแต่ละงวดนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสามฮานอย พิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ